ส่องโรงงานพลอยสามีหลังชาวเน็ตแห่สมัครอยากได้โบนัสล้านบาท จากคลิปสุดปังของพลอยชิดจันทร์ทางช่อง YouTube ที่ถูกปล่อยเมื่อวันที่ 9 มกราคม กับการเซอร์ไพรส์ของโบนัสพนักงาน ที่ทำงานร่วมกันมานานกว่า 10 ปีด้วยเงินก้อน 500,000 บาท และรถยนต์อีก 2 คัน จนกลายเป็นไวรัลดังในโลกโซเชียล และถูกชาวเน็ตพูดถึงเป็นอย่างมาก ซึ่งส่วนใหญ่คอมเมนต์แซวเช่น เมื่อเป็นพลอยชิดจันทร์ไม่ได้ งั้นเราไปเป็นพนักงานบริษัทของพลอยได้ ล่าสุดทางเราไม่รอช้าเก็บภาพบริษัทธุรกิจส่งออกลำไยอบแห้งไปยังประเทศจีน ภายใต้ชื่อบริษัทไทยโทนอินเตอร์เนชั่นแนลเทรดจำกัดของพลอยชิดจันทร์และสามีเคนฮุงมาฝากแฟนเพจกันค่ะ บอกเลยว่าอู้ฟู่ไม่ธรรมดา สมกับที่พลอยและสามีรวมถึงพนักงานทุกคน ทุ่มเททั้งกายและใจผลักดันให้ผลิตผลลำไยจากบริษัทเป็นลำไยที่มีราคาดี คุณภาพสูงเป็นอันดับต้นๆของตลาดตามที่สาวพลอยพูดไว้ในคลิปอย่างไรอย่างนั้นเลยเชียวละ